ครูตาลสอนละเอียดแล้วก็เป็นขั้นตอนอะเป็น step อะเราไม่ได้มีทักษะเลยนะก็ยังเรียนได้เข้าใจง่าย
ราคาสอนอะแค่หลักพันครับแต่ความคุ้มหลักล้านครับผม
ครูตาลน่ารักมากแล้วก็แบบสอนดีเป็นกันเองอะไม่น่ากลัวเหมือนที่เราคิดอะที่เราเครียดตอนที่เรามานะว่าเฮ้ยถ้าเราทำไม่ได้จะโดนครูดุหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ครูตาลน่ารักนะคะ
วันนี้นะคะพี่เอนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็พี่ฝนนะคะมาเรียนทำชูชิกับครูตานะคะ วันนี้ก็อยากจะถามนะคะว่า ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะครูตาลสอนเป็นยังไงบ้างพี่เอก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมได้ลงมือทำเองนะครับแล้วก็การปฏิบัติเองทำให้เราเรียนรู้ได้รวดเร็วมากขึ้นครับผม
เราได้ลงมือทำจริงนะคะ
ใช่
เหมือนกับเราได้ปฏิบัติงานจริงแล้วรู้สึกว่ามันสามารถทำได้เป็นได้เร็วขึ้นนะคะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
แล้วของพี่ฝนนะคะ พี่ฝนเป็นยังไงบ้างนะคะ
ขนาดเราไม่ได้มีทักษะเลยนะก็ยังเรียนได้เข้าใจง่ายรับรองทำเป็นแน่นอนนะคะถ้ามาเรียนกับครูตาลเนาะค่ะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะครูตาลสอนเป็นยังไงบ้างแบบละเอียดไหมนะคะเอาตั้งแต่แบบขั้นตอน
ละเอียดละเอียด ใช่
อะไรบ้างนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ของวันนี้
ครูตาลสอนละเอียดแล้วก็เป็นขั้นตอนอะเป็น step อะนะแล้วก็ เราเข้าใจง่ายทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ถ้าคนที่ยังไม่เคย คิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะนะรับรองมาเรียนกับครูตาลเป็นแน่นอนค่ะ
วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้กันตั้งแต่การต้มน้ำปรุงนะคะ
ใช
การทำน้ำปรุงข้าว
่
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
ได้เรียนกันตั้งแต่เริ่มต้นเลย แล้วก็ได้เรียนการทำซอสเทริยากิเลยเพราะซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวใจเลยสำคัญของการทำชูชินะคะ
ใช่ อ่าฮะ
ซึ่งสองตัวเนี้ยจะเป็นทำให้ร้านเรามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเรียนอย่างนี้ค่ะ ก็คือเราเหมือนเราได้เจาะลึกลงไปแต่ละขั้นตอนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ แล้วก็อยากจะถามนิดนึงนะคะว่าพี่เอนะคะ กับพี่ฝนมีความประทับใจอะไรกับครูตาลบ้างนะคะ วันนี้
โอ้ครูตาน่ารักมากแล้วก็แบบสอนดีเป็นกันเองอะไม่น่ากลัวเหมือนที่เราคิดอะที่เราเครียดตอนที่เรามานะว่าเฮ้ยถ้าเราทำไม่ได้จะโดนครูดุหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ครูตาน่ารักนะคะครูตาน่ารักจริงๆ
ค่ะแล้วพี่เอเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ไม่ต่างกันครับผมด้วยการสอนที่เป็นกันเองนะครับก็เลยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นครับผม
โอเคนะคะ ก็ทีนี้สำหรับคนที่แบบลังเลใจอยู่นะคะ ก็อยากจะให้พี่ฝนกับพี่เอนะคะว่า confirm ด้วยว่าถ้าคนที่แบบกำลังตัดสินใจอยากจะหาที่เรียนทำชูชิหรือว่าอยากจะมีร้านชูชิเป็นของตัวเอง ไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหนแล้วมาเรียนเนี่ยมันจะคุ้มไหมอะไรเงี้ยก็อยากจะให้แบบทั้งสองคนนะคะ ช่วยฝากแล้วก็ช่วย confirm กับคนทางบ้านแล้วกันนะคะเป็นพี่เอแล้วกันนะ
ถ้าผม confirm นะครับผมก็ขอ confirm ได้เลยว่า ราคาสอนอะแค่หลักพันครับแต่ความคุ้มหลักล้านครับผม
โอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ยังไงเดี๋ยวขอ confirm กันนะคะ confirm